ตามหา Vios จัดมาให้อีกคันค่ะ ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.5 มิตร คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 109,000 กิโลนะคะ ใครตามหา Vios เครื่อง 1,500 อยู่นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสวยเดิมโรงงานค่ะลูกค้า สีขาวเดิมโรงงานนะคะ มีประวัติหรือไม่มีก็สามารถใช้เงินออกรถน้อยได้นะคะ Vios 1.5 มิตร ปี 2020 นะคะ ราคาเปิดมาที่ 379,000 บาทค่ะ โปรเดือนนี้ค่ะลูกค้าจองเพียง 1,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย โปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ปีค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมด ยางแตกรถยกรถสไลด์ เรามีให้ลูกค้า 1 ปีนะคะสำหรับใครที่มีงบออกรถจำกัดนะคะ ไม่มีประวัติก็สามารถใช้เงินออกรถน้อยได้นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ 379,000 บาทค่ะสำหรับใครที่ตั้งงบออกรถน้อยๆนะคะ ก็สามารถสอบถามเป็นคันนี้ได้เลยค่ะ รถนะคะ ตรวจเช็คเบื้องต้น 30 จุดให้แล้วค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยางใหม่นะคะ รถเช็คให้เรียบร้อย เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นค่ะ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า สภาพรถคือบอกเลยว่าสวยนะคะ ไล่มารอบคันกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้า Toyota Vios เครื่อง 1,500 นะคะ คันนี้เครื่องแรงเครื่องพุ่งค่ะ ขึ้นเขาลงห้วยตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่นะคะ บ้านอยู่บนควนนะคะ พื้นที่สูงติดเขานะคะ เพราะว่าเครื่อง 1,500 ความเร็วความแรงสูงค่ะลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เครื่องเขาจะแรงนะคะ ขับไปกี่ปีกี่ปีก็ยังแรงเหมือนเดิมค่ะ ราคาไม่ตกนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ไม่มีปัญหาจุกจิกนะคะ Vios เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลย แล้วก็อยู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูรอบรถกันก่อนหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้า สีขาวเดิมโรงงานรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ดูตามน้องเอได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เขาดูกันยังไงพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ดูรถแบบไหนเดี๋ยวพามาชมกันเลยค่ะ ไล่มานะคะ ลูกค้าการดูรถเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวรถกันแบบนะคะ จุใจกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับกุญแจนะคะ มีมาให้ถึง2ดอกด้วยกันค่ะลูกค้าเปิดมาด้านในนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อนนะคะ ลูกค้า ขอบนะคะ ขอบประตูนะคะ สามารถดึงให้ดูได้ทุกบานค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า แข็งมากนะคะรถเพิ่งมายังไม่มีใครดึงดูนะคะนี่เลยค่ะ สำหรับเม็ดอาร์คขอบประตูนะคะเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะเวลาโรงงานเขาประกบด้านบนกับด้านล่างนะคะก็แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะถ้าพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะตรงนี้จะบิดเบี้ยวนะคะไม่ได้ตรงแบบนี้ แล้วก็ขอบประตูค่ะลูกค้า หัวน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยขยับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ขอบด้านหลังค่ะลูกค้า นี่นะคะเม็ดอาร์คขอบด้านหลังก็เรียงตัวกลมสวยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันต่อเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะลูกค้าจองเพียง500 บาทนะคะเข้าบัญชีบริษัท มีงบออกรถจำกัดก็สามารถออกได้นะคะประวัติดี ออกรถเริ่มต้น 1,500 บาทได้นะคะลูกค้า ประวัติดีรายได้พอนะคะใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ 1,500 ได้นะคะ ตัวรถจะเต็มฟรีดาวได้เลย อ่ะนี่นะคะลูกค้าขอบด้านข้างนะคะฝั่งซ้าย เม็ดอาร์คเดิมนะคะนี่ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะลูกค้า ขอบประตูด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตเดิมค่ะไม่มีรอยขยับนะคะ ดึงให้ดูได้ทุกบานค่ะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะรถของเราไม่ขายรถพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มค่ะลูกค้า นี่เลยจ้าเม็ดอาร์คสวยๆทุกด้านนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะคันนี้เติมในส่วนของ 9195 ได้นะคะเดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ นี่นะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะลูกค้าก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะสามารถใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของอุปกรณ์แม่รงแม่แรงนะคะติดรถอุปกรณ์ครบนะคะ ล้อสแปร์ค่ะ ในส่วนของฝาปิดด้านหลังนะคะลูกค้า หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับ Vios ปี 2020 ค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่เลยค่ะเครื่องสวยๆไม่มีสนิมนะคะลูกค้า คานด้านหน้านะคะหัวน็อตคานด้านหน้าไม่มีรอยขยับค่ะเกลียวน็อตไม่แตกนะคะลูกค้าไม่เคยชนหนักมาแน่นอนค่ะนี่เลยส่องให้ดูได้นะคะหัวน็อตคานด้านหน้าค่ะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาลูกค้า จุดสำคัญในการดูรถเลยนะคะ ถ้ารถโดนมานะคะ ก็จะประมาณ ก็หัวน็อตต้องรอยขยับแต่ของเรานะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ เกลียวไม่แตกนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยรอยยุ่ยค่ะลูกค้า หัวน็อตนะคะ ดูได้เลยค่ะ เครื่องหมายมอกมีครบนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะส่องให้ดูได้ทุกจุดนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Vios เครื่อง 1,500 ค่ะนี่นะคะ หมายเลขเครื่อง อยู่ครบนะคะ ลูกค้าหมายเลขเครื่องนะคะ ส่องกันดูได้หมดเลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว วิ่งไปเลยค่ะ 10,000 กิโลยาวๆได้เลยค่ะ ลูกค้าแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้โทรตรงมาที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า เราไม่ได้มีแค่ Vios นะของเรามีรถให้เลือกเยอะนะคะ อยากผ่อนกี่บาทแจ้งได้เลยค่ะ ค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถและก็ราคารถนะคะ ลูกค้านะคะ ใครอยากผ่อนเท่าไหร่แจ้งได้นะคะ เก๋งฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ถ้าใครอยากผ่อนถูกก็ แจ้งได้นะคะ เราจะเลือกรถให้นะคะ ปีเก่าปีใหม่มีหมดเลยค่ะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 379,000 บาท ใครที่สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทตลอดสัญญานะคะ ออกได้ทุกจังหวัดค่ะลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้โทรตรงหาน้องเอที่เบอร์ 0945989256 นะคะ สำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ ใครที่จองเข้ามานะคะ ไม่เคยเห็นรถนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้า เตรียมเอกสารให้ครบจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ รถผ่านแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถน้องเอเอาไปส่งให้ได้นะคะ ไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ เราคืนจองให้เต็มจำนวนนะคะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จองออนไลน์ไม่ต้องเป็นกังวลว่ารถจะสวยไหมตรงปกหรือเปล่า มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นขายออนไลน์เป็นหลัก ถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปก ลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ มีสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ สาขานี้อยู่สาขาสนามบินค่ะลูกค้า เส้นตัดใหม่นะคะ เซ็นทรัลมาสนามบินนะคะ อยู่แถวแถวมอตาปีเก่านะคะ สามารถ walk in กันเข้ามาได้ค่ะ ทำงานได้กี่เดือนก็สามารถออกได้นะคะ4 เดือน 6 เดือน ถ้าเกิดว่ามีประวัติการผ่อน อายุงานน้อยก็สามารถออกรถได้นะคะ มีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน1 ปีนะคะ ก็สามารถออกรถได้ค่ะลูกค้า แต่ถ้าใครไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะคะ อายุงาน1 ปีขึ้นนะคะ ก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนนะคะ สำหรับพนักงานเงินเดือนนะคะ เงินเดือนเข้าบัญชี หรือรับสดนะคะ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ statement ที่เงินเดือนเข้า ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แต่ถ้าใครรับเงินสดก็ไม่ต้องเอา statement นะคะ ส่วนอาชีพค้าขายค่ะลูกค้าขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีสัญญาเช่าแผงเช่าร้านเช่าบ้านก็เอาสัญญาเช่ามานะคะ ถ้ามีทะเบียนการค้าก็ใช้ทะเบียนการค้า แต่ใครที่ไม่มีนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ใช้บิลที่เราซื้อของก็ได้นะคะ บิลที่เราซื้อของมาขาย ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเอกสารจะไม่ครบนะคะ ลูกค้าปรึกษากันเข้ามาก่อน แล้วก็ส่วนอาชีพชาวสวนนะคะ สวนยางสวนปาล์มนะคะ เอกสารสวนเป็นโฉนดสมุดเกษตรหรือว่า เป็นสปกนะคะ ลูกค้าใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็ ใช้แค่สำเนานะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน3อย่างแค่นี้เลยนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหน หรืออยากจะปรึกษาเงินดาวน์ยอดผ่อนก็โทรตรงมาได้ที่เบอร์ 0945989256 นะคะโทรหาน้องเอโดยตรงได้เลยนะคะว่าพี่มีเอกสารแบบนี้พี่มีสวนกี่ไร่ ต้องดาวเท่าไหร่น้องเอคำนวณเงินดาวให้หน่อยนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ คุยง่ายใจดีค่ะลูกค้า คุยง่ายใจดีนะคะน้องเอเสรีไทยรถสวยนะคะ 0945989256 นะคะ ถ้ายังไม่หลับ รับทุกสายนะคะ ของเรามีหมดเลยค่ะ เก๋งกระบะนะคะ ตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็นนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนสเปคไหนก็กลิ้งกลางกันมาได้นะคะสอบถามเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ถ้าเกิดว่าดาวแพงผ่อนแพง ลูกค้าเลื่อนได้เลยนะคะ เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ไม่เคยบังคับจิตใจใครไม่ชอบบังคับใครนะคะ ซื้อรถต้องให้สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะนึกถึงรถมือสองนึกถึงเสรีไทยรถสวยค่ะ นึกถึงน้องเอเสรีไทยนะคะ ยกหูเลยที่เบอร์ 0945989256 นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ